วันนี้ได้เพื่อนใหม่มาจากข้างบ้านเฮ้ยเกาะอะไรเนี่ย เนี่ยเพื่อนใหม่มาจากข้างบ้าน วางแก้วด้วย เฮ้ยอย่ามาซุกดิ ดู เพื่อนใหม่มา เพิ่งรู้จักกันเนี่ย ฮะไหน กอดทำไมอ่ะ เราเนี่ย เพื่อนใหม่มาเล่นด้วยฮะมาจากข้างบ้าน ยังไม่รู้จักชื่ออะไรเนี่ย เพิ่งรู้จักเมื่อกี้กันเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ ไหนเลยมันเล่นโอ้โห คนเนี้ย โอ้ดื้อขนาด มาเด็กสนขนาดเลยฮะ โอ้อยู่นิ่งเป็นเลย ไอ้บางแก้ว ไอ้บางแก้ว ไปจะพาไปเดินเล่น ไป มึงจะมาเกาะโอ้โห เดินพันแข้งพันขาอีก ฮะ เนี่ย อยู่เฉยๆกูมาเกาะเนี่ย มาเด็ก มา เฮ้ยอยู่มาเกาะหลังเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เนี่ยมาจากข้างบ้านนะ เพิ่งรู้จักเมื่อกี้นี่ เฮ้ยมาข้างบ้านเฮ้ย มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วนู่น มาข้างบ้านนะนี่ อันนี้ไอ้ขนุน เอ้ยเฉาก๊วย มาข้างบ้าน นี่เฉาก๊วยอันนี้รู้จักกันนานแล้ว เฉาก๊วยอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ นี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร ปอยโอ้เกาะขายไม่หยุดเลย เฉาก๊วย ตัวนี้ชื่อเฉาก๊วยตัวนี้ นี่รู้จักนานแล้ว ไอ้ตัวนี้เพิ่งรู้จักเมื่อกี้นี่มันเกาะคล้ายเกาะขาอยู่นี่โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไปเลยไอ้บางแก้วมึงจะเล่นนี่ อ่ะ จะพาไปเดินดูบ่อย อย่าเกาะอย่าเกาะ เฮ้ย หมาพันธุ์อะไรวะเนี่ย มันเล่นเงี้ย เลอะหมดเสื้อผ้ากูเพิ่งใส่ซักเมื่อกี้ด้วยโอ้โห เฮ้ย นี่ไม่ใส่กางเกงยีนไม่ใส่กางเกงยีนหมดเลย เฮ้ยอย่าพันขาดิจะพาไปเดินเล่นไอ้ห่าเอ้ยกู อ่ะไอ้เสือคุยเล่นกันมาเนี่ย เนี่ยไม่ยอมกลับบ้านด้วย เว้นละ งานเข้าหมาข้างบ้าน หมาน้อยข้างบ้านมาเล่นด้วย ไอ้ตัวนี้ชื่อเฉาก๊วย เฉาก๊วย มาถอดปลอกคอแล้วใส่ทำไมเนี่ยอยู่รัดคอตาย เนาะ ถอดปลอกคอดีกว่า เดี๋ยว ใส่ให้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เอาไปสองเส้นเลยนะให้สองเส้น เฮ้ยอย่าแทะโทรศัพท์อย่าแทะโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์พัง สองเส้น สองเส้นเลย อย่าเล่นพอแล้วโอ้ย50 นาทีนะมึงเนี่ย ฮะ ตามเจ้าของมึงเอากลับดีกว่าเว้ย ไปหาเจ้าของไป นะเจ้าของบ้านนู้นนะนู่นนู่น นู่นเห็นนะ เจ้าของเป็นสาวๆแม่ไม้ หัวทิ้ง นะ เนี่ยเจ้าของอยู่บ้านนู้น นะเห็นไกลๆนะ ส่วนอันนี้หมามาเล่นด้วยอันนี้ตัวนี้เพิ่งรู้จักกันในเมื่อกี้นี่แหละ เนี่ยไปละ คนชั่วเลยเว้ย ไอ้ตัวนู้นชื่อเฉาก๊วยเอ้ามันก็ไปแล้ว ไอ้ตัวนั้นเฉาก๊วย ตัวนี้ตัวชื่ออะไรด้วยบางแก้วเนี่ย ใครว่าบางแก้วดุไม่มันดุเลย ดุตรงไหนวะเนี่ย ดุตรงไหนบางแก้วหาข้างบ้าน โอ้กูอาบน้ำยังเล่นไหมอะอย่าเล่นพอละไม่ได้ละ เนี่ยไม่ไปไหนเลย พันขายเนี่ย กี่ขวบแล้วเนี่ยตัวขนาดนี้2 เดือน 3 เดือนเนาะ เนี่ย เมื่อกี้พอดีผมกินแกงปลา ทิ้งก้างปลาไป เฉาก๊วย อันนี้รู้จักมาปีนึงแล้วเฉาก๊วย ปีรู้จักมาสักปีหนึ่ง ส่วนตัวนี้เพิ่งรู้จักวันนี้เนี่ยเมื่อกี้นี่แหละ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ ชื่อบางแก้วเปล่า บางแก้ว อาบน้ำดีกว่ามาเล่นรถเลอะหมดแล้ว จบคลิปเพียงนี้อาบน้ำก่อนดีกว่า เล่นกับหมา เลอะหมดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเขารู้จักชื่อมันคลิปนี้ยังไม่รู้จักชื่อ ยังไม่เจอเจ้าของอะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์นอนดีกว่า